สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณเที่ยง 15 เป็นต้นไป วันนี้วันเสาร์ที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นวันพิชิตสมคิดดียิ่ง พบกับท่านรักเมืองไทยครัวในเมืองยิมพิกัดน้ำหนัก 107 ปอนด์ คู่ที่ 2 จะเป็นทางด้านเพชรศรีนินที่เด็ด 99 พบกับทางด้านเด่นพยัคฆ์สอสมหมายพิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์ คู่ที่ 3จะเป็นทางด้านคัชสารวเวทนานนท์พบกับทางด้านชัยสสต้อย8ริ้วพิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ และคู่ที่ 4 คู่ปิดท้ายรายการวันนี้คู่ส่งแขกนะครับสิงหราชสิทธิ์ขุนทัพพบกับทางด้านดัง สอนิยมทรัพย์พิกัดน้ำหนัก 149 ปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทำไมผมถึงต้องแนะนำตัวนี้นะครับผมเข้าไปศึกษาหาความรู้มาแล้วนะครับราคาเรทเปิดมาก่อนมันชกเป็นอาทิตย์เลยนะครับรายการศึกมวยวัน รายการยอดฮิตณเวลานี้ รายการศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยรายการศึกมวย มันเจ็ดสี เปิดมาก่อนมันชก2วัน3วันแล้วก็ทุกวันที่มีมวย ก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักเราเข้าไปดูเข้าไปศึกษาไว้นะครับ นำข้อมูลมาเปรียบเทียบว่าเรท ก่อนมวยขึ้นชกไหลต่อไหลรองมาทางไหนเราก็จะรู้ เราก็เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้แล้วก็ที่สำคัญที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้นะครับราคา100 ละบาท200 ละบาท เปิดให้เรารอกตัวบังทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังยังใช้ได้เสมอไปนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมในคู่แรกวันพิชิตตัวนี้หนักแรงแข็งแกร่ง ส่วนรักเมืองไทยก็คล้ายๆกัน วันพิชิตนี่หนักแรงมั่นคงรักเมืองไทยในประเภท หลักเหลี่ยมดีด้วยคู่นี้ผมชอบไปที่วันพิชิตหนักแรงมั่นคงกว่าวันนี้น่าติดตามครับเปิดหัวมาผมชอบไปที่วันพิชิตสมคิดดียิ่งนะครับ คู่ที่2ครับเพชรศรีนินที่เด็ด99วันนี้เจอกับเด่นพยัคฆ์ เพชรศรีนินนี่หนักแรงเก๋าเกมศอกคมกริบ เด่นพยัคฆ์นี่ นักชกรุ่นน้องร่างกายดี ซ้อมอยู่ที่ค่ายหนึ่งชัยวัฒน์ คู่นี้ใกล้เคียงกันคนหนึ่งได้เก๋าคนหนึ่งได้สด คู่นี้ผมชอบไปที่ ลูกเก๋าและศอกของเพชรศรีนินวันนี้ น่าลุ้นเกมสั้นเกมยาวไม่ลุ้นตลอด ไม่นับไม่นอกก็ขยับขายบางทุนเอานะครับผมชอบไปที่เพชรศรีนิน ทีเด็ด 99คู่เอกรายการวันนี้คัจสารเบาะวิวัฒนานนท์คุณที่ต่อยมานาน เจอกับชัยสสต้อย8 ริ้ว เก๋าพอกัน แต่ว่าชัยนี่ต่อยสม่ำเสมอคชสารกลับมาให้ใจไว้ 2-3 ไฟหลังก็เริ่มดูดีขึ้น วันนี้ผมชอบไปที่ชัย มั่นคงกว่าชกสม่ำเสมอกว่าแข้งเนียน หนักแรง ส่วนคชสารนี่อาวุธคม ผมชอบไปที่ความหนักแรงความมั่นคงของชัยสสต้อย8 ริ้วแต่ว่าอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับคู่นี้อันตราย มาดูคู่ปิดท้ายรายการครับสิงหราช สิทธิ์ขุนทัพเจอกับดังสอนิยมทรัพย์คู่นี้ใกล้เคียงกัน เล่นแล้วระวังนะครับออกตัวบางทุนด้วยคู่สุดท้ายคู่ส่งแขกอันตราย รุ่นน้ำนอกได้ด้วย คู่นี้ผมชอบที่ดังนะครับ เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามแต่ว่าอย่าเล่นเยอะนะครับคู่ปิดท้ายรายการคู่อันตราย สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกเปิดหัวมาชอบไปที่วันพิชิตสมคิดดียิ่งคู่ที่2ชอบไปที่เพชรศรีนินทีเด็ด99คู่ที่3ชอบไปที่ชัยสสต้อย8 ริ้วและปิดท้ายรายการด้วย ดัง สอนิยมทรัพย์วันนี้น่าติดตามครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ